ทองคำทำให้ฝันเป็นจริง หรือทิ้งไว้เพียงฝันที่พังทลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช็อตฟีล Story ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังดินแดนแห่งเสรีภาพ สหรัฐอเมริกา ในยุคที่แร่ทองคำเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน และจุดชนวนการหลั่งไหลของผู้อพยพนับหมื่นราย แต่ภายใต้ความฝันและความร่ำรวยนั้น กลับซุกซ่อนความสูญเสีย และเรื่องราวความขัดแย้งที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด จอห์น ซัตเตอร์ ชายชาวสวิส ผู้มีฟาร์มในแคลิฟอร์เนีย ได้ทำให้ประวัติศาสตร์ในมุมหนึ่งของสหรัฐอเมริกาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อคนงานของเขาพบแร่ทองคำขนาดเล็กข้างแม่น้ำซาคราเมนโต ในขณะที่กำลังสร้างโรงเลื่อย ซัตเตอร์พยายามเก็บข่าวการค้นพบไว้เป็นความลับ แต่ข่าวนี้ก็แพร่ออกไปเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคตื่นทองที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้ หลายพันชีวิตตัดสินใจละทิ้งบ้านเกิดที่อยู่ไกลโพ้นด้วยความฝันที่ว่าจะขุดทองได้จนร่ำรวย ผู้คนจากฝั่งตะวันออกเดินทางมาในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ บ้างข้ามทวีปมาด้วยทางรถไฟ บ้างข้ามมหาสมุทรมาด้วยเรือที่ใช้เวลาเดินทางเป็นเดือนๆ ทั้งหมดก็เพียงเพื่อโอกาสที่จะพบทองคำในแคลิฟอร์เนีย เจมส์ มาร์แชล คนงานที่พบแร่ทองจากการทำงานให้กับซัตเตอร์ กลายเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ค้นพบทอง แต่เรื่องราวของมาร์แชลไม่ได้จบลงด้วยความสำเร็จ เขาต้องพบกับชีวิตที่แร้นแค้น เนื่องจากถูกคุกคามจากผู้ที่ต้องการแย่งชิงทรัพยากร เขาไม่เคยได้รับผลตอบแทนจากการค้นพบทอง และชีวิตเขาก็จบลงด้วยความยากจน การค้นพบของมาร์แชลกลายเป็นดาบสองคมที่นำทั้งโชคลาภและความทุกข์ระทมให้กับตัวเขาเอง แต่การหลั่งไหลของผู้คนจำนวนมหาศาลนี้กลับกลายเป็นการทำลายธรรมชาติอย่างรวดเร็ว พื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ถูกขุดจนเสียหาย แหล่งน้ำที่เคยบริสุทธิ์ถูกปนเปื้อนจากสารพิษอันเกิดจากการขุดทอง รวมถึงการกระทบกระทั่งชนพื้นเมือง ซึ่งอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนียมานานนับศตวรรษ เจมส์ ฮัตตัน หนึ่งในผู้ขุดทองที่พยายามหาทางยึดครองดินแดนมากขึ้นทำให้ต้องเผชิญหน้ากับชนพื้นเมืองจนเกิดเหตุการณ์สู้รบกันที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆพื้นที่ทำกินของแต่ละฝ่ายต่างถูกแย่งชิงชุมชนของพวกเขาต้องย้ายถิ่นฐานใหม่นี่คือการแย่งชิงครั้งใหญ่ที่จบลงด้วยความสูญเสียมากมายสำหรับชนพื้นเมืองเหล่านี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความฝันในการขุดทองกลับไม่เป็นจริงสำหรับทุกคนผู้คนหลายพันคนต้องเผชิญกับความล้มเหลวขุดหาทองจนหมดเงินและทรัพยากรส่วนตัวจนไม่เหลืออะไรหลายคนจบลงด้วยการล้มละลายและไม่มีที่อยู่อาศัยเหลือเพียงร่องรอยของความฝันที่พังทลายและดินแดนที่สูญเสียไปตลอดกาล ยุคตื่นทองอาจจะมีผู้ชนะเพียงไม่กี่รายที่ร่ำรวยจากทองคำได้แต่ความสำเร็จนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายเมืองที่เคยสงบกลายเป็นศูนย์กลางธุรกิจและอุตสาหกรรมแต่สิ่งที่สูญเสียไปจนไม่อาจเรียกคืนได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เสียหายอย่างรุนแรงหรือชนพื้นเมืองที่ต้องเสียพื้นที่อยู่อาศัยไปตลอดกาล แม้จะเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงแต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญให้คนยุคปัจจุบันได้เรียนรู้ถึงการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาและการอนุรักษ์ไม่เพียงแค่ด้านสิ่งแวดล้อมแต่ยังรวมถึงความเป็นธรรมของการกระจายทรัพยากรและการเคารพสิทธิมนุษยชนของกลุ่มคนพื้นเมืองเพื่อให้เรารู้จักการพัฒนาที่มุ่งสร้างความมั่นคงได้อย่างยั่งยืน ยุคตื่นทองได้ทิ้งร่องรอยทั้งความฝันและความสูญเสียให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากและก็ยังได้ฝากบทเรียนให้กับพวกเราได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนและเป็นธรรมในสังคมมากยิ่งขึ้นครับ รับชมรายการย้อนหลังเพิ่มเติมและร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ YouTube Facebook และสื่อออนไลน์ของพวกเรา